ผักพายผักก้านจอง กินเป็นผักสดจิ้มกับน้ำพริก ลาบช่วยเจริญอาหารผักพาย หรือผักก้านจองและยังมีชื่อเรียกในแต่ละท้องถิ่นอีกมากมายค่ะ ส่วนมากเราจะมักพบผักพายได้ตามบริเวณที่มีน้ำขังทั่วไป เช่นหนองคลอง บึงหรือตามทุ่งนาซึ่งคนส่วนมากคิดว่าผักพาย เป็นวัชพืชน้ำที่ไม่มีประโยชน์ ตามชนบทมักจะกำจัดทิ้งหรือปล่อยให้สูญ หารู้ไม่ว่าผักพายเป็นผักพื้นบ้านที่มากด้วยคุณประโยชน์ ฉะนั้นแล้ววันนี้ไข่เจียว จึงจะพาทุกคนมารู้จักผักพายและจะพาทุกคนไปดูสรรพคุณของเจ้าผักพายกันค่ะ มารู้จักผักพายกันเถอะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ผักพายเป็นไม้น้ำ พบบริเวณนาข้าวและบริเวณที่มีน้ำขัง เส้นหนองน้ำสคูห้วยผักพายเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีลำต้นเป็นเงาฝังจมอยู่ในโคลนเจริญเป็นต้นใบขึ้นเหนือผิวนา บางครั้งมีไหลสั้นๆจำนวนมากใบเป็นใบเดี่ยวรูปร่างกลมรี ยาว 15-18 ซม กว้าง 12 ชม มีก้านใบงอกยื่นอยู่เหนือผิวนาก้านใบยาวประมาณ 30 ซม ก้านใบสีเขียวอ่อน เป็นเหลี่ยมอวบน้ำพองลมคล้ายก้านใบผักตบ เมื่อหักก้านใบจะพบมียาง สีขาวซึมออกมาแผ่นใบใหญ่และแผ่คล้ายใบตาลแตรดอกเป็นดอกช่อแบบร่มมีดอกย่อย 7-10 ดอก กลีบดอกสีเหลืองหลุดระวงง่ายมีเส้นผ่าศูนย์กลางของดอกย่อ ประมาณ 1.5 สมเพาะขยายหัว เงาหน่อหรือใช้เมล็ดและต้นอ่อนที่เกิดจากช่อดอก คุณค่าทางอาหารผักพาย 100 กรัมให้พลังงานต่อร่างกาย 14 กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยเส้นใย 18 กรัมแคลเซียม 7 มิลลิกรัมฟอสฟอรัส 2 มิลลิกรัมเหล็ก .5 มิลลิกรัมเบต้าแคโรทีน 501 ไมโครกรัม วิตามิน B 1.03 มิลลิกรัม วิตามิน B 2.08 มิลลิกรัมไนอาซีน 1.2 มิลลิกรัม วิตามิน C 13 มิลลิกรัม ประโยชน์ทางยาผักพายช่วยเจริญอาหารและมีสรรพคุณป้องกันไข้หัวลมต้นอ่อนก้านใบอ่อนและดอกอ่อนของผักพาย นิยมนำมาสามารถรับประทานดิบกับอาหารพวกส้มตำต้มลาบก้อย นำผักพายมาลวกให้สุกทานคู่กับน้ำพริก สรรพคุณตำรายาไทยใบ ช่วยเจริญอาหารและป้องกันไข้หัวลม ใบอ่อนก้านใบอ่อนช่อดอก เป็นผักสดจิ้มกับน้ำพริก ลาบ ทั้งต้น เป็นอาหารสัตว์และทำปุ๋ยวิธีใช้ในการประกอบอาหาร ผักพายเป็นพืชล้มลุกประเภทไม้น้ำ สามารถนำมากินได้ทั้งต้นอ่อนก้านใบ และดอก นอกจากจะให้รสชาติหวานมันอร่อยแล้ว กินเป็นผักสดแกล้มลาบก้อย น้ำพริกและยังทำเป็นผักสุกโดยการลวกเป็นผักจิ้มน้ำพริก ชาวอีสานนำผักพายมาปรุงเป็นก้อยผักพาย ทำให้รสชาติของผักพายอร่อยมากขึ้น โอ้โห จะเห็นได้ว่า ผักพายจะประโยชน์ต่อร่างกาย เนื่องจากมีทั้งเส้นใยที่ช่วยในการขับถ่าย และยังมีสารอาหารอย่างแคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็กที่ช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง อีกด้วย